สวัสดีค่ะ ทุกคนช่องอัมพรiceland Channel นะคะ วันนี้เราจะมาดื่มกาแฟกับเพื่อนๆนะคะ ที่สวนสัตว์ค่ะ เชิญรับชมเลยนะคะ ดื่มกาแฟดำนะคะ ดื่มกาแฟ ดำ
Sitta henne. ไม่เห็นนะ Ekki sitta hérna. Já, og nú líka hún setja hérna. ไอตัวเล็ก วิ่งดูลูกไป
เค้ก โอ้ ใบไม้ใบไม้สวนดอกไม้สวนปลา ไหนมีปลาไหมนี่ ใบบัว มีปลาแล้วนะบ่อปลาค่ะบ่อปลา ปลาให้เห็นไหมเนี่ย ปกติมีปลาเยอะนั่นเหมือนน้ำมัน ปลาทอง บ่อทางโน้นจะมีบ่อ
ไม่ติดมาน่ะกลัวหิวเพราะว่าไปสระว่ายน้ำไง
มาดื่มกาแฟกันค่ะที่สวนสัตว์นะคะ
เท่าไหร่ค่ากาแฟตะกี้เดี๋ยวจ่ายนี่คืน
เนี่ยเอากลับบ้านไหมไปทานขนมปังกินเอาป่ะ
มีเจ๊มาด้วย
มันเยอะเกิน
เจ๊ไทย
เอาละใส่ตู้เย็นไม่กิน
เจ๊เป็น
ทานหมดแล้ว
ขนมปังหมดแล้วเหรอ
โอ้ก็ไม่ได้เอามาเอามาชิ้นเดียวก็ว่าจะมาซื้อลืม กาแฟจะได้กินไหม
มีกาแฟกับขนมปัง สังขยานะคะ
ใบเตย
ขนมสังขยาใบเตย ขนมสังขยา ใบเตย
พูดนะให้มันเร้าใจหน่อยสิมาพูด ไอ้นี่หน่อย
งองแงง
ยองแยงยองแยงนะ เดี๋ยวทำใหม่อันนี้ สวัสดีค่ะ ทุกคน ช่องอัมพรiceland Channel นะคะ วันนี้เรามาดื่มกาแฟกันนะคะ มากันสามสาวค่ะ
นั่งอาบแดด
นั่งอัปเดต ดื่มกาแฟกันนะคะ มีขนมมี ขนมเค้กอะไรนะ
เค้กแอปเปิลเค้ก
แอปเปิลเค้กแอปเปิลเค้ก
แล้วก็
เดี๋ยวเขาตามไปดูเลยนะคะ